Part ถัดไปนะคะจะเป็นข้อ 176 นะคะ 177 178 179 แล้วก็ถึงข้อ 180 มีทั้งหมด 5 ข้อเนาะ ซึ่งข้อ 176 เนี่ยจะเป็นคำถามประเภทที่ 3 177 เป็นคำถามประเภทที่ 5 178 เป็นคำถามประเภทที่ 4 179 เป็นคำถามประเภทที่ 1 ส่วน 180 เนี่ยเป็นคำถามประเภทที่ 2 ซึ่งคำถามในข้อ 177 ที่เป็นคำถามประเภทที่ 5 นี้นะคะ มันต้องการกลยุทธ์ด้าน coherence แล้วก็ cohesion มาใช้เนาะ แล้วก็มันจะต้องมีการสะสมข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของแต่ละ part มาก่อน เพราะฉะนั้นเก็บไว้ทำลำดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่ามันจะต้องการข้อมูลค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมาดูอันแรกที่เราจะทำของชุดนี้นะคะ ก็คือข้อ 179 ซึ่งเขาถามว่า What is the purpose of the email? ถามว่าข้อใดเป็น purpose เป็นวัตถุประสงค์นะคะของอีเมลนี้ ข้อ A to ask for the postponement of the meeting. Postponement ในที่นี้นะคะ แปลว่าการเลื่อนนะคะ postpone เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อที่จะให้เลื่อนการประชุมออกไปนะคะ ข้อ B to inform the workers of the urgent issue เพื่อที่จะแจ้งนะคะ แจ้งให้พนักงานทราบว่ามี urgent issue มีหัวข้อด่วน มีเรื่องด่วนนะคะ urgent issue มีเรื่องด่วนเข้ามา ข้อ C to report the serious problem เพื่อที่จะรายงานปัญหานะคะ to report นะ serious problem ปัญหาที่มันร้ายแรงนะคะ ข้อ D to request that the additional issue be included อันนี้นะคะคือขอ request นะ มี additional issue นะคะ มีหัวข้อหรือว่าประเด็นเพิ่มเติมนะคะ additional ก็คือเพิ่มเติมเนาะ มีหัวข้อหรือประเด็นเพิ่มเติมที่จะต้องรวมไว้นะคะ be included include ก็คือรวมไว้นะ ที่จะต้องถูกรวมไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวอีเมลกันก่อนเนาะ ซึ่งในอีเมลนะคะ ตรงนี้ subject ของอีเมลก็คือ urgent issue to be included in agenda อันนี้ก็ตรงตรงตัวเลยนะคะ มีปัญหาด่วน มีหัวข้อด่วนนะคะ ที่ปัญหาเร่งด่วน ที่ต้องให้ included ให้ต้องรวมไว้นะคะ หรือว่าให้บรรจุไว้นะ agenda ในที่นี้คือวาระการประชุมนะคะตรงไหนเป็นวาระการประชุมข้างๆนี้แหละ ก็คือตัวนี้นะคะ จริงๆนี่คือ agenda ตัวนี้เป็นวาระการประชุมที่เขาพูดถึง แต่ว่าอีเมลที่เขาส่งเนี่ย เขาส่งตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะบอกว่ามันมีปัญหาด่วนนะที่จะต้องขอให้เพิ่มประเด็นเข้าไปนะคะ ดังนั้นเราดูแค่นี้เนี่ยก็รู้แล้วนะว่าอันไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 179 นะคะ ก็เลยตอบข้อ D ง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะขอให้เพิ่มเรื่องวาระเร่งด่วนเนี่ยเข้าไปใน agenda เข้าไปในวาระการประชุมนะคะ ข้อ A เนี่ยไม่ตรงนะคะ ข้อ B เนี่ยมันไม่ใช่แค่ inform workers เนาะ มันคือเป็นการขอให้มีการพูดถึงเรื่องนี้ในวาระการประชุมนะคะ มันก็เลยไม่ครอบคลุมนะ แล้วก็ข้อ C ก็ไม่ใช่การ report เฉยๆนะคะ โอเค มันเกิดปัญหาขึ้นมันมี issue ที่เป็นเรื่องเร่งด่วนเกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการรายงานเนาะ อันนี้เป็นการขอให้นำเข้าที่ประชุมด้วยนะคะ ตอบข้อ D ค่ะ ข้อ 180 นะคะ ถามว่า What is known about construction ricochet ข้อมูลใดนะคะที่เกี่ยวกับบริษัทนี้เนี่ยที่เรารู้นะคะ จากการทำโจทย์ในข้อที่แล้วเนี่ย เราจะทราบว่าผู้เขียนอีเมลนะคะคือเนธานนะคะ ดูอีเมลกันก่อนเนาะ ผู้เขียนอีเมลนะคะก็คือเนธานคนนี้นะคะ เขียนถึงลิลลี่นะคะ เพื่อที่จะให้มีการบรรจุเรื่องวาระเร่งด่วนเนี่ยเข้าไปในวาระการประชุมเนาะ ซึ่งตัวชื่อบริษัทนะคะตรงนี้ Construction Ricochet นะคะ เป็น main supplier เนี่ยได้บอกกับ Nathan นะคะ has told me that their workers are now on strike คนงานของบริษัทของเขาเนี่ยมี on strike นะคะ ก็คือนัดหยุดงาน นัดประท้วงนะคะ นัดหยุดงานประท้วง They're trying to settle it, but the incident seems to get worse. ซึ่งพวกเขาก็พยายามที่จะ settle it แล้วนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็เหมือนจะไม่ได้ดีขึ้นนะ get worse นี่น่าจะแย่ลงด้วยนะคะ เหตุการณ์มันน่าจะแย่ลง ซึ่งเหตุการณ์ strike เนี่ยมันสามารถจะ cause a delay in their shipment of construction materials needed for our renovation ซึ่งการหยุดงานประท้วงของเขาเนี่ยมันทำให้เกิดการล่าช้าได้นะคะ ของการขนส่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้าง materials นะคะ ที่ต้องการนำมาใช้ในการ renovation นะ ที่นำมาใช้ในการปรับปรุงสถานที่นะคะ ก็มาดูกันนิดนึงว่าข้อไหนนะคะเป็นคำตอบที่มันถูกต้องเนาะ It has been able to end the strike. It ในที่นี้คือหมายถึง construction ricochet นะคะ บอกว่าสามารถที่จะหยุดการประท้วงหยุดงานได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจากในนั้นมันไม่มีข้อมูลส่วนนี้เนาะไม่ตรงนะคะ บอกว่าสถานการณ์เนี่ยมัน seem to get worse ด้วยซ้ำนะ สถานการณ์มันดูจะแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ข้อ C it is scheduled to attend the meeting บริษัทนี้ใน construction ricochet นะคะ schedule ก็คือการนัดหมายกำหนดเวลาไว้แล้วเนี่ยที่ว่าจะมา attend the meeting ก็เข้าร่วมนะคะการประชุม อันนี้ก็ไม่ได้บอกไว้นะคะ ก็ไม่ตรงเนาะ ข้อ D it refused to deliver goods บริษัทเนี่ยปฏิเสธนะคะ refuse ปฏิเสธที่จะจัดส่งสินค้า ซึ่งบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิเสธที่จะจัดส่งสินค้านะคะ แต่ว่าการนัดหยุดงานของเขาเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับการขนส่งได้บ้าง ก็อาจจะทำให้มีการขนส่งล่าช้านิดนึง แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าไม่ยอมที่จะส่งสินค้าให้นะคะ ก็คือมันไม่ตรงกับบริบทเนาะ ส่วนข้อ B ค่ะ it sells product to Coopers Corporation บริษัทนี้เนี่ย Construction Ricochet เนี่ยเป็นผู้จัดส่งสินค้านะคะ คือขายสินค้านะให้กับ Coopers Corporation อันนี้ก็คือเรามาจากในส่วนที่บอกว่า Construction Ricochet นะคะ our main supplier ตรงนี้นะ our main supplier ตรงนี้นะคะ ก็คือบอกว่าเขาเป็น main supplier supplier ก็คือผู้จัดหาสินค้าให้กับบริษัทเราเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อ 180 นะคะ ก็คือข้อ B ค่ะ ข้อ 176 นะคะ เป็นการถามหาความหมายของคำศัพท์ว่ามีความหมายใกล้เคียงกันกับคำว่าอะไร หรือว่ามีความหมายใกล้เคียงกันกับอะไรเนาะ ซึ่งเขาถามคำว่า settle นะคะ ทีนี้ใน choice เนี่ย ข้อ A arrest ก็คือจับกลุ่ม ข้อ B finance ก็คือการเงินนะคะ C prevent ก็คือป้องกัน แล้วก็ข้อ D stopped นะคะ ก็คือแปลว่าหยุดนั่นเอง ทีนี้ก็ไปดูกันว่าคำว่า settle ใน paragraph ที่1นะคะ มันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราจะต้องใช้บริบทแวดล้อมในการดูด้วยนะคะ ในการดูความหมาย settle คืออยู่ตรงนี้นะคะ บอกว่า they are trying to settle it but the incident incident ในที่นี้ก็คือหมายถึงการ strike นะคะของพนักงานนะคะ อันนี้ก็คือ incident ที่มันหมายถึงเป็นการ strike นะคะของพนักงานเนี่ย seem to get worse มันดูแย่ลงด้วยซ้ำนะ ก็ they ในที่นี้ก็คือหมายถึงตัวบริษัทนะคะ หมายถึงว่าพนักงานนะคะ หมายถึงว่าบุคคลที่เขามีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ settle it แล้ว it ในที่นี้ก็คือ strike นั่นแหละ ดังนั้นแล้วนะคะ ตรงเนี้ยเชื่อมด้วยคำว่า but ที่มันแสดงใจความขัดแย้งเนาะ พวกเขาพยายามที่จะ settle มันแล้วล่ะ แต่สถานการณ์มันดูแย่ลง พวกเขาพยายามที่จะ settle มันแล้วล่ะ แต่สถานการณ์มันดูแย่ลง เพราะฉะนั้นก็คือพวกเขาพยายามที่จะ stop นะคะ คือความหมายน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วกับบริบทนะ ก็คือพยายามที่จะหยุดการ strike แล้ว แต่ว่าสถานการณ์มันดูแย่ลงนะคะข้อ C prevent เนี่ยมันไม่เข้ากับบริบทแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่การป้องกันแล้วนะคะ คือมันต้องเป็นการแก้ไข คือเป็นการทำให้สถานการณ์มันหยุด ส่วน prevent เนี่ยมันเป็นการป้องกัน ป้องกันคือสถานการณ์มันยังไม่เกิดนะคะ แล้วมีมาตรการอะไรที่ป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเนาะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือหยุดยั้ง ส่วน A กับ B เนี่ยไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ ก็ตัดออกไปได้เลย 178 ค่ะเขาถามว่า What is suggested about the meeting? ข้อใดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมนะคะ ที่เราพอจะเดาได้ พอจะบอกใบ้ได้ มี clue ได้นะคะ คือสามารถอนุมานได้ คือบอกเป็นนัย suggest ในที่นี้คือบอกเป็นนัยนะคะ What is suggested about the meeting ก็คือเราสามารถอนุมานข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมได้ว่าอย่างไรนะคะ ข้อ A the head of administration division is the secretary of the meeting หัวหน้าฝ่ายธุรการนะคะ head of administration division administration ก็คือฝ่ายธุรการเนาะ เป็นเลขานะคะในการประชุม ข้อ B is an all day meeting เป็นการประชุมที่มัน all day เลยทั้งวันนะคะ ใช้เวลาทั้งวัน ข้อ C one of the participants is going to be absent บอกว่าผู้เข้าร่วมประชุมหนึ่งท่านเนี่ยอาจจะต้องขาดนะคะ คือไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมนะ going to be absent นะคะ ข้อ D the CEO plans to do the introduction by himself CEO ของหรือว่าประธานบริษัทนะคะ เขาต้องการจะทำการแนะนำอารัมภบท ก็คือหมายถึงว่าการกล่าวนำเกริ่นนำของการประชุมเนี่ยด้วยตัวเองนะ ทีนี้มาดูกันนะคะ จากข้อ B เนี่ยบอกว่าการประชุมเนี่ยจะใช้เวลาทั้งวันนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูจากในนี้เนี่ยการประชุมมันเลิกตอนเวลาเที่ยงนะคะ ก็ข้อ B เนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ได้มีการใช้เวลาทั้งวันนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าผู้เข้าร่วมประชุมหนึ่งท่านเนี่ยจะไม่มาเข้าร่วมนะคะ ก็เวลาปกติแล้วถ้าเราจะส่ง agenda ในการประชุมเนี่ยเรามักจะไม่ได้บอกนะคะ ข้อมูลส่วนนี้ แล้วก็มันไม่มีpart ไหนที่บอกเลยเนาะว่าจะมีหนึ่งคนที่ไม่มานะคะ อันนี้ก็คือตัดออกไปนะ ข้อที่บอกว่าประธานบริษัทนะคะจะเป็นผู้กล่าว introduction ได้ด้วยตัวเองนะ อันนี้ก็จะสังเกตว่า part นี้นะคะ part introduction เนี่ย Miss Lily นะคะ Head of the Administration Division จะเป็นคนกล่าวนำนะคะ เป็นคนเกริ่นนำ เป็นคน intro ของส่วนนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่แล้วนะ ส่วนไหนที่เราตัดได้นะคะ ก็คือมันไม่ใช่ all day meeting นะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะไม่ได้บอกไว้นะว่าจะมีคนขาดการประชุมหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ข้อ D CEO plans to do the introduction himself นะคะ by himself ก็ไม่ใช่อีก เพราะว่าคุณ Miss Lily นะคะจะเป็นคน intro นะ แล้วก็ดังนั้นแล้วคำตอบที่ถูกต้องนะคะของข้อนี้ก็คือข้อ A the head of administration division is the secretary of the meeting ซึ่งอันนี้มันอาจจะอนุมานนะคะ ได้จากตรงส่วนนี้ที่บอกว่า more information and inquiries คือถ้ามีต้องการข้อมูลหรือมีข้อสงสัยเนี่ย สามารถติดต่อ Miss Lily ได้นะคะ ซึ่งคนที่ถ้าจะทำแบบนี้หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็น่าจะต้องเป็นเลขานะคะของการประชุมเนาะ ดังนั้น 178 ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ ข้อ 177 นะคะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่เราทำของ part นี้เนาะ จากเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราก็พอจะเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนธานก็ส่งอีเมลมาให้ลิลลี่เพราะอะไร แล้วเขาต้องการที่จะทำอะไรต่อไปนะคะ ก็คือเราพอจะทราบคร่าวๆแล้ว ซึ่งโจทย์ข้อ 177 เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะของข้อสอบ TOEIC เป็นการบอกว่าจากประโยคที่เขาให้มาเนี่ย เราจะเอาข้อความหรือว่าประโยคที่เขาให้มาเนี่ยไปใส่ไว้ตรงไหนมันถึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ ก็จะมีตำแหน่งที่ 1 2 3 4 นะคะ ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งนี้เราก็ต้องไปดูจากในบทอ่านของเราว่า 4 ตำแหน่งนี้อยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งประโยคที่เขาให้มาคือ "It started 2 days ago and more people are joining" ตัวนี้นะคะ personal pronoun ตัวนี้ก็คือ it มันเริ่มขึ้นเมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้วก็มีการกล่าวถึงว่ามีคนจำนวนหนึ่งนะคะจำนวนมากขึ้นเนี่ยที่เขาเข้าร่วมนะคะ ที่เขาจอยที่เขาเข้าร่วม ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในโจทย์กันก่อน เดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดๆ อันนี้คือตำแหน่งที่ 1 นะคะ ที่เขาบอกว่าจะให้เอาข้อความนั้นมาใส่นะ ตำแหน่งที่ 2 อยู่ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่ 3 อยู่ตรงนี้ แล้วตำแหน่งที่ 4 อยู่ตรงนี้ เรารู้แล้วว่าข้อมูลที่เรามีก็คือมีคำว่า it นะคะ แล้วก็มีคำว่า join ซึ่ง more people join เข้าร่วมนะ อะไรที่มันจะมีคนมาเข้าร่วมได้นะคะ อันแรกเนี่ย ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย ถ้าเราจะวางไว้เนี่ย นามที่ดูเข้ากับคำว่า it นะคะ ก็คือมีคำว่า urgent issue ที่อยู่ประโยคก่อนหน้านะคะ อันนี้เขาบอกว่าจากการประชุมในเรื่อง warehouse renovation คือการปรับปรุง warehouse หรือว่าของบริษัทนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ย มันมี urgent issue for us to look at นะคะ มี urgent issue เข้ามา ถ้าเราใส่ "It started 2 days ago and more people are joining" มันเริ่มขึ้นเมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ แล้วก็คนเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ คำว่า urgent issue เนี่ยมันไม่ได้มีความชัดเจนว่า เอ๊ะทำไมคนมีการเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นคำนามที่ไม่ชัดนะคะ ก็ตัดออกไปก่อนเนาะสำหรับตำแหน่งที่ 1 นะคะ ตำแหน่งที่ 2 "It started 2 days ago and more people are joining" ถ้าใส่ตรงนี้ใส่ตรงตำแหน่งที่ 2 มันก็จะมีคำนามนะคะที่ลิงก์ได้ก็คือ strike นั่นเอง มีการนัดหยุดงานนะคะของคนงาน ซึ่งลองมาต่อกันว่า it started 2 days ago ซึ่งมันเริ่มขึ้นเมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้วก็ more people are joining แล้วก็มีคนมาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะว่าคนมาเข้าร่วมอะไร คนมาเข้าร่วมการ strike นั่นเองนะ อันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องที่สุด คำนามของ it ในที่นี้ก็คือหมายถึงการ strike แล้วก็มันเป็นคำนามที่ people เนี่ย join ได้นะคะ คือคนเข้ามาเข้าร่วมได้เนี่ยคือตรงนี้ ดังนั้นแล้วนะคะตำแหน่งที่ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องก็คือเป็นข้อ B นะคะตำแหน่งที่ 2 แต่เพื่อความชัวร์เนี่ยเราอาจจะเช็คก่อนก็ได้ว่าตำแหน่งที่ 3 กับที่ 4 เนี่ยของเขาอยู่ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งมาดูกันตำแหน่งที่ 3 This could cause a delay in the shipment of construction materials needed for our renovation. ถ้าเราลองใส่ It started 2 days ago and more people are joining. It ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึง shipment of construction นะคะ หรือว่าเราจะหมายถึงคำว่า delay ก็ได้ ทีเนี้ย people เนี่ยก็ไม่จอยแน่ๆนะคะ ว่ามันมีการล่าช้าก็ตัดออกไปนะคะ แล้วก็ข้อ 4 Can you please include this in the agenda? ช่วยใส่อันนี้ลงไปในวาระการประชุมหน่อยได้ไหม It started 2 days ago. อันนี้ก็จะเป็น issue หรือเป็น agenda เองก็ตามเนี่ยก็ไม่เข้ากับบริบทนะคะ เพราะว่าการประชุมเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ more people are joining เนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกไว้ หรือว่าไม่ได้เข้ากันกับบริบทที่ให้มานะคะ ก็ไม่ได้มีคนมาประชุมเพิ่มเติมอะไรเนาะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็เป็นข้อ B ค่ะ ตอบ 2 ค่ะ